เดี๋ยวผมขอถ่ายแป๊บอ่าคันนี้เป็นคันที่หกนะครับ โดนพ่น ห้ามใช้มาเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะสตาร์ทก่อนติดตั้ง อ่าอันนี้เจ้าของรถจะเริ่มสตาร์ทได้เลยครับ เครื่องร้อยเก้าสิบห้า ครับร้อยเก้าสิบห้าแรง
เร่งเลย
โอ้ โห โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเลย
เต็มที่เลย เร่ง
โอ้โหพ่อ โอ้โหพ่อ
แค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
คันนี้ดำกว่าทุกคันเลยครับ
อันนี้หนักสุด
หนักสุดเลยครับ
แกโดนตีออกเวลามั้งว่ะ
อันนี้หนักเหรอ
แต่เสียงแน่นเสียงแน่นแต่ควันดำ
รถเขาดีเครื่องดีแต่ควันดำดูใหม่
เออรถดู
พี่เอาหัวลงเลย
นี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ
ไปลองเลยไปลองเลยคนขับลองเองเลย
อันนี้เปิดวาล์วแล้ว ก็ประหยัดติดประมาณนี้ครับ ท่อก๊าซ เครื่องนี้ไม่หลวมนักแล้ว ว่าไงนอนนี่คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่
เดี๋ยว คันนี้เป็นคันที่หกครับ
คันที่หกของอู่นี่นะ
ครับ
เป็นคันที่ควันดำที่สุด
ดำสุดครับคันนี้ ดำสุดครับถอย
แต่เครื่องดีนะ
เครื่องก็ดีดีกว่า
เครื่องแน่นกว่าเครื่องแน่นเครื่องแน่น
เดี๋ยวไปดูกันครับสิบกิโล
ช่างนนท์มาด้วยครับวันนี้ <laughs> วันนี้เสร็จเร็วครับโชคดีครับ
อัดให้เต็มที่เลยลูกพี่
พี่
อัดแรงๆเลยอัดให้เต็มที่เลย
โอ้โห
เนี่ย
มีสั่งมาด้วยมีสั่งด้วย
อัดเต็มที่เลยลูกพี่ ยาวไปเลย
ร้อยเก้าสิบห้าแรงเนาะนนนี่เนาะอีสุ
ครับ
ฮีโน่ครับ
ที่สุด
อีสุ อีสุเครื่องอีสุ แต่ควันดำเมื่อกี้มันก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาจอดเดี๋ยวก็รู้แล้วครับมาเบิ้ลดูอีกที
ได้ครับ
แต่ก๊าซน่าจะมาแล้ว ก๊าซน่าจะเริ่มทำงานเพราะเราไม่ได้เติมน้ำเยอะ
ร้อน วันนี้มันร้อนนะ
นี้เราก็ วิ่งมาประมาณสัก สามสิบโลได้มั้งครับ ก็ประมาณสักสิบกว่านาทีรถไม่ค่อยติดนะครับดูครับ ดูสังเกตรถกันหน้าอันนี้รถบรรทุกหนักมันจะมีไฟควันโชย เป็นระยะอ่านะครับเป็นระยะระยะนะครับข้างหน้า ของคันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งโดนเนี่ยครับพ่นห้ามใช้ครับ เขาก็จะวิ่งประมาณ อย่างนี้ก็วิ่งประมาณเกียร์อะไรครับเกียร์หกเหรอ ไม่เนี่ยเนี่ยคันหน้าเนี่ยระวังระวัง
ไม่รู้เขานะครับ
เนี่ยควันโชยตลอดเลยเห็นไหมครับ
ทีเขาก็จะวิ่งเกียร์หก ถ้า
ถ้าหนักๆใช่ไหม
อ่าถ้าอย่างเงี้ยเขาก็ไหลเรื่อยๆเกียร์หกเข้าไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าสมมติของพี่เนี่ย ถ้าหนักอย่างเงี้ยจะส่วนใหญ่จะวิ่งประมาณอะไรแปดหก
วิ่งเกียร์เกียร์เจ็ด
เกียร์เจ็ดอ่าเจ็ดดีสุดแล้ว
แต่ที่สุดแปดก็วิ่งไม่ไปมีแต่ควัน
อ่า แปดควันมาแน่ เดี๋ยวไปลองวิ่งดูเด้อ <laughs> โอ้โหเบรกแน่นอนจริง อ้าวมาด้วยกันนะเนี่ยทางเดียวกันนะเนี่ย จริงด้วยเนี่ย หัวลาก โอ้โห นี่ก็เข้าซอยแล้วนะครับ ซอยสามสิบเจ็ดกิ่งแก้วสามสิบเจ็ด
เขาก็ลงแถวนี้แหละ โกดัง
โอ้แถวนี้จะมีโกดัง
อันนี้มันมาแต่เช้ามันนอนอยู่แต่เช้า
เดี๋ยวลองไปจอดดูแล้วดูว่าลองเบิ้ลดูว่ามันหายไปไหม มาลุ้นกันครับ ผมควรโดนเลยอ่ะ
อาดน้ำตัวเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้ดำปีเลย
ดำปีเลยอ่ะ
อ้าวเร่ง
โอ้โห ฮะ
ดีไหม
เขาบอกว่าไม่เห็นควันแล้วผมก็ไม่รู้ว่ายังไงอ่ะมันมันดูไม่ได้อะ
เอออ้าวเหยียบเหยียบลูกพี่ แกมาดู มามาดูมาดูเองทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
เอาเหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบแรงๆเลยแรงๆเดี๋ยวนี้มันโอ้โหคนขับมันก็รู้อยู่
เพราะเมื่อกี้เมื่อเมื่อเช้าก็ขึ้นแล้วครับเหยียบเมื่อเช้าขึ้นแล้วไปแล้วไม่เหลือแล้ว
สามร้อยสามร้อย แยก อ่ะ
พอแล้วเพราะเพราะเมื่อเช้ายังไงเหยียบยังไงก็มาครับ
ล้างท่อ อ่ะดูรูปตอนเช้าให้เขาดู
เหยียบยังไงก็มาครับกระแทกมานี่ลูกดำครับคันนี้ก็ติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป test มาแล้ว ไม่ได้ test ครับก็คือไป run-in อ่าแค่ประมาณสัก ยี่สิบโลครับยี่สิบกว่าโล ปรากฏว่าก็ แต่เราเปิดกองวิ่งเนาะ กองมันไม่มีแต่ตอนเนี้ยใส่กองแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ควันดำก็ หายไปละ เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูอีกที โอ้โหพ่อพ่อ ก็เจ้าของก็มาดูแล้ว
ถ้าท่อผมอีก
แหมเจ้าของ
พอเข้าไปที่เลยท่อพันสามห้าสิบ
ของมาดูเรียบร้อย ของเขาติดเป็นคันที่สองแล้วพี่เขาติดคันที่สอง คันนี้จะเป็นพ่นห้ามใช้ แล้วก็อีกคันนึงกำลังกำลังจะโดนพ่นห้ามใช้ แต่คันนี้เครื่องจะดีกว่า เครื่องนี้จะดีกว่า ร้อยเก้าสิบห้าแรง อีอีซู
มาดูอีกนะ
ก็ส่งงานครับ เรียบร้อย คันที่หก
ไม่ได้